อยู่ก็ต้องผู้อื่นเอาไปส่ง
ต้องท่าเนาะ
ให้น้องให้หยังไปเอาไปส่ง
จ้ะ
ไปส่งโรงเรียน
เพราะว่าชินกับการนั้นแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ด ซักผ้าจั่งซี้ก็บ่ให้เพิ่น
ซักผ้าก็บ่เฮ็ดถ้วยบวงตวงชามแม่นเจ้าบ่อยู่ข้อยก็บ่เฮ็ด
แม่น อืม
เราสิไปไสมาไสเราต้องได้เฮ็ดให้ไว้ให้เรียบร้อยหมด
เพราะว่าเพิ่นก็ว่าบ่แม่นหน้าที่ของเพิ่นเนาะ
เออเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
หน้าที่ของเพิ่น ของยายมันสิเป็นเล็บดำเดะ มันเป็นเล็บดำซื่อซื่อ สีดำแหม
อืม
เป็นอิหยังบุ
แม่นว่าขัดอยู่ก็ดำ
แม่น มันเป็นแบบคล้ายคล้ายเซลล์ตายแล้ว
คือ
เนาะ
แต่อันนี้เนี่ยแต่กี้มันสอดส้นเข้าในบักคักเดะเอาอันนั้นมาทาเดะ
อืม
เอายาฆ่าเชื้อน่ะอันหมู่อิหยังอันหมู่เป็นหลอดน้อยๆเออเอามาทาตัดเข้าไปตัดเข้าไปแล้วก็เอาทากบไว้เลยน่ะยามสินอนน่ะ
อืม บ่เป็นหลอดแม่นบ่ ค่อย ค่อยตัดนำเรื่อยเรื่อยเนาะ
อืม โปรตีนนี่ก็เป็นเดะเนี่ย
อืม
กินไปแม่นเราเอาอั่นหลอดยานั่นใส่เดะ
พยายามทายาเอา
เอายา อืม วางจิ้มบักขามนั่นแฮ่งคักนี่ มันเป็นเชื้อราที่ใดบุ
เป็นเชื้อรา
อืม ปวดมุบๆๆอยู่หั้นแหล้วโอ๊ยเนาะซั้นดอกให้ขี้ร้ายเท่าใดแฮ่งซึมตดเหม็นซั้น
มัน กินเข้าลึกลึกเดะ บางคน
เออมันกินเข้าในๆพู้นแหล้ว
ของยายหั้นเป็นกินเข้าลึก บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง
นี่เด้
จ้ะเออ
เป็นเชื้อราเข้า
เป็นแบบนี้เลย
เออเป็นเชื้อราเด้เอายาทาเด้นี่
บัดอืม
ยาใส่ยัดยามมื้อแลงเด้
จ้ะ
อันหมู่นี้ก็เป็นเนี่ยกำลังสิออกหมดแล้วนั่นเป็นคือกัน
มันสิเซาไปนำเนาะ
อืม ตัดออกตัดออกจั่งซี้โอ๊ยเล็บกูบ่ทันได้ปลงกูบ่ทันได้ไปดอกซั้น
รักษาเซาไปนำ
<laughs> กูรักษาให้มันเซาก่อนซั้นดอก
จ้ะ ทายานำเรื่อยเรื่อยเอา
อืม แต่กี้มันไปอั่นไปเฮ็ดนำเฒ่าบวน บัดมาอั่นลางเที่ยทาเล็บจั่งซี้มันก็เซาจั่งซี้น่ะ
จ้า มันเป็นหยังบุ อยากเป็นแหน่อยู่ซุคนอยู่ดอก
บัดมาทาเล็บอั่นดู๋ดู๋แหน่นี่พันเออ พันสีไคแหน่
สิไคไค
น้ำยามันนั่นที่ใดบุ
<chuckles>
แต่ผัดดำนาเซาเว้ยสามเข้าแหม
จ้า
<laughs> ดำปื้อโพดแหม
เออ จักหน่อยก็บุญข้าวประดับดิน
เออ
ศีลหน้านี่ล่ะ
ศีลหน้าติ
จ้า
โอ้จักหน่อยก็แม่นข้าวสาก
เออ
โอ้ยหมดบ่น้อยเด้บุญข้าวสากเนี่ย
เออ ผู้ใดก็ว่า
เตรียมไว้โลดขั้นต่ำ5-6,000บัดแต่กี้เขาเจ้าบ่หมดหยังเด้เนาะ
โอ๊ย
หมู่ผู้เฒ่าน่ะ
ข้าวบ่ได้เบิดดอกมีแต่บักพร้าว
เออเดี๋ยวนี้บักพร้าวก็บ่มีมีแต่ขนม
เออบักพร้าวบ่มีเนาะ บ่มีต้นเลยว่ะ
ว่า บัดหาเฮ็ดบุญลูกนี่เฮ็ดจั่งใดบุเอาแม่มันกะทิที่ใดบุ
เอากะทิส่วนมากมีแต่กะทิเดะ
เอาใส่แม่นข้าวต้มผัดเลยเนาะ
แม่นอยู่บ้านก็
สบาย
อั่น อีตาเอากะทิเอาเฮ็ดข้าวต้มผัด
เออเฮ็ดข้าวต้มผัดนั่นล่ะ
นึ่ง นึ่งข้าวซะก่อน
นึ่งข้าวแล้วจั่งมาเออ
นึ่งแล้วมาโรยเอาน่ะ มีแต่แบบนั้นเดะเดี๋ยวนี้ นึ่งแล้วมาโรยเอา มาโรยใส่น้ำตาล
ให้ว่ามุยมูนให้ว่ามูนเอาเนาะ
แม่นมีอยู่บ้านมีแต่เฮ็ดแบบนั้นเดะ
อืม
ไปห่อสอยเด้อ
สิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะเขาอยู่กับปู่น้อยว่าอั่นเรา
บ่มีผู้ไปอันนั้นดอก
เอาจั่งซั้นล่ะน้าว่าซั้นกับหมอเฒ่าเหมียว
อยู่บ้านมีแต่เฮ็ดแบบนั้นแซ่บอย่าไปผัดเด้อบ่สุก
กับเฒ่าสายบัว
อืม
เราเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ป้าซั้นน่ะเอากะทิเลยเด้อเราซั้นดอก
กะทิอยู่บ้านมีแต่กะทิบ่มีดอกผู้สิมาผ่าบักพร้าวให้เรา
เว้ากับเฒ่าสาย เราเอากะลังใหญ่มันไปโลดซั้นดอกยกมันไปเลยซั้นดอกมันบ่หมดพอ2,000ดอกแต่ค่าข้าวซื่อๆซั้นดอก
แม่น เดือนใดล่ะป้า
ว่าสิปีใหม่นี่ล่ะว่าสิเฮ็ดใส่ปีใหม่ล่ะกับเฒ่าสายเฒ่าสายปรึกษาเฒ่าสายไว้แล้วไปเบิ่งหมอลำไว้ให้แหน่เด้อซั้นดอกอย่าเอาแพงซั้นดอก
อืม อืม เออ <chuckles> เออ
อย่างขั้นต่ำก็30,000ไว้เด้อซั้นดอก
อืม <chuckles>
<laughs> เอาแพงหลายภาษาเราพอแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาพอฟังนี่ล่ะแต่ว่ามันว่าสิไปเบิ่งสุขีวะ
แม่นพอฟังนี่ล่ะ
จักสิว่าจั่งใดนี่ล่ะเอาพี่น้องเรานี่ล่ะซั้นดอก
อืม เออ เออพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะ เอาพี่น้องไทยเจ้าของนี่ล่ะ
อืม
ปีใหม่ว่าติ
ว่าสิเอาใส่ปีใหม่นี่ล่ะ
อืม
เว้ากันกับเฒ่าสาย
จ้ะ ปีใหม่
แม่ป้าน้องบ่ทันได้ไปนั่นเด้ว่าซั้นว่าเพิ่นว่าทันได้ไปเดียงๆเบิ่งหมอลำเด้เอาให้มันได้อัน อิหยังเกาะปฏิทินปีใหม่ก่อน
ได้มื้อ
เราจั่งหามื้อได้ง่ายแม่นบ่
อืม โอ้เอาเป็นปีหน้าแม่นบ่
อือ
อืมๆ
อ่า
เป็นปีหน้า
ว่านี่ล่ะจ้อๆไปนี่ล่ะมันบ่ยังหลายเดือนดอกซั้นดอก
จ้ะ อีก 4 เดือน5เดือนเราก็ปีใหม่แล้ว
ว่าให้มันได้ เออ เออ ว่าข้าวนาปลาแล้วนี่ล่ะ
อืมคราวเดียวเนาะ ข้าวขึ้นเล้าขึ้นแคแล้วพอด
ติ เออเราจั่งสิมีข้าวให้พี่น้องกิน
ี แม่นข้าวใหม่
หมดบ่น้อยเด้สีแต่ละเที่ย
อืมเบิดหลายตั่วเนาะ
20 30บ่อยู่เด้ขั้นต่ำอะ
อืม กินอยู่หยังมื้อเนาะงานทำบุญ
เออจักว่าจักมื้อเด้เนาะตัวเราเข้าเนาะ
มันบ่โอ๊ยมันบ่คืออั่น
ถือว่าเราเข้าเนาะ
งานบวชเดะ
เอองานบวชมันนั่นนี่ล่ะ
งานบวชนี่ ยังว่าบ่เปลืองพอ งานทำบุญมันหลายมื้อ
ถือว่าเราสิเข้าอันนั้นอันนี้
แม่น
ว่าสิเอาบุญลูกสาวจักนั่นก่อนอีลูกสาวใหญ่มันตายหว่างปีนั่นนะ
เออ อันเป็นอิหยังก็ฮึ
เป็นหอบเนาะ
เออ ที่ว่าเป็นหอบเนาะ
เออ มันเป็นหอบ ตายก็ตายตั่วล่ะซั้นเนาะ
จั่งว่า
พ่อแม่ก็เสียดายอยู่ล่ะ มันหั้นเฮ็ดจั่งใด
เสียดาย ผู้ใดสิบ่เสียดาย
ลูกเฮาเว้ย
เลาได้ เลาเป็นสาวเด้เนาะ
บ่เด้ ลูกสองเด้
โอ้
ลูกมันนั่นบักใหญ่อยู่ ม.3 เด้
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
อยู่นำแม่นบ่
อยู่นำแม่นี่แหละ อยู่นำแม่ใหญ่นี่แหละ ลูกสาวก็ ป.6 ปีนี้แหม
เออ โอ้ ที่ตอนนั้นว่าเลานั่นเนาะ เลาชื่อว่าอิหยัง
วาว
เอ้ย
วาว
ก็เสียดายเนาะ
หมู่มันก็ไผแหน่บ่อยู่บ้านหนองไผ่เรียนนำกัน
หลายอยู่ดอก
มันบอกอยู่เด้ แต่ว่าหั่นน่ะเขาเรียนเหล่ายาวนำกันเนาะ
ติ เดี๋ยวนี้อยู่ ม.ใด
โอ้ย มันใหญ่แล้วเนาะ มันก็
โอ้ อัน โอ้ มันก็ผู้ชื่อวาวเนี่ย ผู้ลูก อ๋อ รุ่นเดียวกันเนี่ย
เออ รุ่นเดียวกัน เขาก็อยู่บ้านหนองไผ่หน่อยเด้
แกจักปี
มันก็ 36 ปีนี่แหละ 36 แล้ว 36 37 แล้ว
สิรุ่นผู้ใด
รุ่นอีใดผู้มันหลายคนได้อยู่บ้านหนองไผ่เรียนนำกัน มันรู้จักอยู่
เพราะว่าหลายคนอยู่เนาะ
เขาไปเรียนอยู่อั่น